เมื่อเขานอกใจมันช้ำหรือไทยสุดมองร้องไห้ในห้องเป็นอาจิน เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมาลายยิ่งยิ่งไปทวินเขาจาง เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมาลายยิ่งยิ่งไปทวินเขาจาง
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหลาน้อยอุ๋งอิง ทั่วโลกทั่วประเทศ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มาบาดนี้บอนมาอย่างได้มาเอาโชคให้พี่น้อง FC พ่อพ่อแม่ทุกผู้ทุกคนนะฮะ มื้อนี้เอาโชคมาฝากพี่น้องกติพานมานะครับ น้องอุ๋งอิงกับพ่อโจเพิ่นได้ไปกราบไปไหว้หลวงปู่ศิลา นะครับ ที่กาฬสินธุ์พุ่นละพี่น้อง เมื่อนั้นพี่น้องได้สังเกตบ่ว่า เลขฐานพระ ได้ตัวใดเห็นบ่พี่น้อง เลขฐานพระที่หลวงปู่ศิลาให้อีหลาแม่ องค์บ่ใหญ่ดอกองค์ประมาณซ้ำฝ่ามือนี่ล่ะเนาะอีหลารับเอา มาเบิ่งแล้วพี่น้องบาดนี้มาเบิ่งฐานข้างล่างพี่น้อง เลขตัวใดรู้จักบ่พี่น้อง เลขสองอยู่ข้างบนพี่น้อง เลขห้าห้าอยู่ข้างล่างฐานพระน่ะ ตีเอาเด้อ สองข้างบน ข้างล่างนั่น เป็นห้าห้าพี่น้อง นะฮะ บัดนี้ หลวงปู่ก็ได้มอบทิปให้อีหลา มีแบ่งใบลอยสมัยเก่าเลยล่ะ นะฮะอันนี้ก็น่าจับตาเด้อครับ แบ่งเก่าๆนี่บ่แน่เด้ เลขท้ายตัวใดพี่น้อง เลขท้ายหกศูนย์เก้า นี่ฮะ ใบลอยเด้อ ใบลอยสมัยเก่า เลขท้าย หกศูนย์เก้าพี่น้อง แล้วก็มีใบห้าร้อยน้ำพี่น้อง ใบห้าร้อยนี่หยดหยอดน้ำเนาะหกศูนย์ห้า <laughs> ใบใบห้าร้อยหกศูนย์ห้านะครับ นี่ล่ะพี่น้องจดไว้จดไว้ มือฮื้อมือฮื้อพี่น้องเจอกันเลยนี่เด็ดเด็ดเลย นี่ล่ะมาบอกโชคกับพี่กับน้องมือนี้นะครับ ทางด้านหลวงปู่ศิลานี่ เพิ่นได้ทายไว้ว่าได้พี่น้อง ฝ่ามือของเฮานี่ ผู้ใดมี กากบาทอยู่กลางฝ่ามือพี่น้อง พี่น้องเอามือมาเบิ่งข้างใดก็ได้นะฮะบ่ว่าข้างซ้ายข้างขวาก็ได้ เฮาเบิ่ง มีกากบาทแบบนี้พี่น้องคือตัวอย่างที่ผมให้เบิ่งอยู่นี่นะครับ อาจผู้ลางคนอาจสิมีกากบาทสองอันสามอันก็ได้ อันนึงก็ได้นะฮะบ่ได้ว่า ขอให้เป็นกากบาทนะครับ เส้นเทิงเห็นว่าพี่น้องเส้นเทิงเส้นนี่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  เส้นเทิงเขาเอิ้นเส้นหัวใจพี่น้อง เส้นล่างนี่เขาเอิ้นเส้นสมอง ผู้ใดลากไปยาวๆก็สมองไหลพี่น้อง <laughs> ตัวเก่ง <laughs> สมองดีนะนะแบบมีเส้นมีหยังสินำมีสิ่งปาฏิหาริย์นำเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดมีกากบาทนี่ หลวงปู่ศิลา เราเคยบอกไว้ว่านะฮะ มีอยู่ห้าข้อด้วยกันแล้วว่าอืมมาฟังเบิ่งพี่น้อง แต่ละข้อสิเป็นจังได ด้านหลวงปู่ศิลานะครับเราก็ได้บอกไว้ว่าข้อที่หนึ่งนะครับ จะประสบผลสำเร็จในทุกด้าน นะครับ สิ่งที่ คิดสิ่งที่ทำสิสมหมายสิสมหวังสมความมุ่งมา่ปรารถนาสำเร็จสิ่งมุ่งหวังไว้ อันนี้คือหลวงปู่ศิลาเราทายไว้เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดมีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือเด้อ ข้อสองสิมีเส้น สามารถเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ นะครับ ผู้ลางคนก็เส้นคิดว่าผู้นั้นสิมาหามาอีหลีจังซี่แหม ส่งหมอนี่คือสิบ่สำบาย ไปจังซี่ก็ไปเจอหมู่ป่วยก็มีนี่เขาเอิ้นคนมีเส้น ผู้ลางคนก็ถืกหวยถืกเบอร์เพิ่นเด้ครับนี่คนมีเส้นนี่ นะฮะ บ่ธรรมดาพี่น้อง ข้อที่สามมีความแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับทุกเส้นทางในการเดินทาง สิบ่เกิดอุบัติเหตุนะครับ สิบ่ตายโหงว่าซั่น <laughs> เอาผู้ใดอัน เอาผู้ใดเส้นผ่ากลางมือยาวๆลงมาน่ะตายโหงได้พี่น้องเห็นแล้วอยู่บ้านหลายรายแล้ว นะครับให้ระวังไว้เด้อ เส้นตัดลงมานี่นะครับให้ระวัง อุบัติเหตุนะครับ ข้อที่สี่พี่น้อง โชคดีพิเศษ ว่าเป็นคนโชคดีพิเศษก็คือถูกหวยถูกเบอร์อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ หรืออาจจะไปเฮ็ดงานหยังก็ได้ แบบเฒ่าแก่ฮักเฒ่าแก่หอมเพิ่น ขึ้นเงินเดือนให้หรือจังใดเป็นคนพิเศษน่ะแม่พี่น้อง ข้อที่ห้าพี่น้องจะมีปาฏิหาริย์ กับชีวิตสิ่งบ่คาดคิดสิ่งบ่คาดฝันเกิดขึ้น นะครับ มันสิมีสิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับชีวิต เป็นบางครั้งบางคราวนะครับหาลางเที่ยอธิษฐานจังซี่ก็เป็นจริง คือผมนี่เห็นบ่ผมอธิษฐานกับน้องอุ๋งอิ๋งนี่ สี่เที่ยแล้วพี่น้องสำเร็จเชื่อบ่ สี่เที่ยแล้วเว้ย สำเร็จทุกเที่ย ได้เอาพวงมาลัยน้ำใจไปเพิ่นทุกทุกครั้งนะฮะ ที่อธิษฐานยามใดสำเร็จยามนั้นเพราะว่า มันมีสิ่งปาฏิหาริย์อยู่ในอยู่ในตนตัวของเฮาล่ะพี่น้อง นี่คือข้อที่ห้าเด้อ นี่ล่ะหลวงปู่ศิลา เราบอกไว้ ระบาดนี้คนสิมีดวงนี่เริ่มตั้งแต่ยี่สิบปียี่สิบห้าปีขึ้นไปพุ่นเด้พี่น้องนะครับ ยี่สิบห้าปีขึ้นไป สำหรับกากบาทอยู่กับฝ่ามือเด้อพี่น้องเด้อ สิมีความสำเร็จคือผมไล่มาบางหันละห้าข้อเนาะอันนี้เป็นของหลวงปู่ศิลา เล่าปรารภไว้นะครับ บัดนี้พี่น้อง ผู้ลางคนเนาะ เฮ็ดแล้ว ผู้ลางคนมีกากบาท เป็นหยังคือจนคือทุกข์คือเก่า <laughs> ผู้ลางคน ผู้ลางคนข่อยก็มีคือกันข่อยเป็นหยังคือทุกข์คือยากแต่เหตุการณ์ในงานหยังก็บ่เจริญรุ่งเรืองจักเทื่อบ่สำเร็จจักอย่าง <laughs> มันก็มีพี่น้อง บัดนี้วิธีแก้หลวงปู่ศิลาบอกเลย ห้าข้อคือกันเออหลวงปู่ศิลาว่าห้าข้อในการแก้เคล็ด ที่มีกากบาทแล้ว ที่บ่ตามแล้วว่าไว้นะครับ มีแนวตัดกรรมพี่น้อง ห้าข้อด้วยกันให้เฮ็ดตามนี้ปฏิบัติตามนี้เด้อหลวงปู่ศิลาเราบอกไว้ นะครับการตัดกรรมตัดเวรนี่พี่น้อง หนึ่ง ดูแลพ่อแม่ นี่ ข้อหนึ่งอย่าถิ่มพ่อถิ่มแม่ให้เบิ่งแยงเพิ่น นะครับเพิ่นบ่มีเงินมีทองหรือว่าจังไดให้เพิ่นเลยการอยู่การกินอย่าให้ขัดสนนะครับให้ดูแลแม่แค่นั้นล่ะเพิ่นเจ็บเพิ่นป่วยจังซี่ นะครับ สอง รักษาศีลห้าศีลแปด ตัดกรรมได้ดีขึ้น นี่หลวงปู่ศิลาบอก ศีลห้าข้อแล้วพี่น้อง ไปท่องเอาเด้อ นั่นล่ะ ข้อสามให้ทานทำแล้วสบายใจ ก็คือให้ทาน เออ เห็นคนยากจนเห็นคน ขอทานหรือว่าให้เสื้อผ้าให้เครื่องนุ่งอาศัยให้ อาหาร ไปวัดไปว่าอันสิแหม นะครับเห็นคนตกทุกข์ได้ยากซอยเหลือเพิ่นนะครับนี่คือการให้ทาน ทำแล้วสำบายใจเจ้าของเด้ บ่ให้ทานแล้วมานั่งเกาหัวยอกๆโอ้ยกูบ่น่าสิให้มันเลย <laughs> อันนั้นได้ทุกข์เด้พี่น้อง <laughs> บ่ได้บุญนะครับ ข้อสี่นั่งวิปัสสนากรรมฐานนี่ข้อสี่พี่น้อง นั่งทางในล่ะพี่น้อง นั่งวิปัสสนากรรมนั่ง อธิษฐาน ตั้งจิตให้มั่นนะครับ นี่ เฮ็ดใจใน เที่ยงตรงบ่วอกแวก นะครับภาวนานั่งภาวนาล่ะพี่น้องเนาะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายพี่น้องสวดมนต์ทุกวัน นะครับสวดมนต์นี่หลวงปู่บอกว่า ห้ามเว้น บ่ว่าวันพระวันบ่พระ ให้สวดซุมื้อก่อนนอน นะครับที่เฮ็ดให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง นะครับนี่บอกไว้เลย ก็สิมีชื่อเสียงมั่นคง บ่ขัดสนเงินทองหมดหนี้หมดสินนะครับนี่หลวงปู่ศิลา เพิ่นบอกไว้ สิ่งที่เล่ามานี่ ผู้ลางคนก็สำเร็จผู้ลางคนก็บ่สำเร็จนะฮะแต่ว่าให้ตัดกรรมไปก่อนเด้อ คันบ่สำเร็จ ถ้ามีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนี่ยังบ่สำเร็จเฮ็ดหยังก็บ่รุ่งโรจน์ก็นี่แหละครับตัดกลับคือผมว่าคือหลวงปู่ว่าและอีกอย่างหนึ่งพี่น้องหลวงปู่ว่า ผู้ใดที่มีกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนี่ คือชาติก่อนน่ะแหม ชาติก่อนก่อนสิมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นเทวดามาก่อนเด้ เออเป็นเทวดามาก่อนลงมาเกิด นะครับเพิ่นก็เลยมีกากบาทใส่กลางมือไว้ นะครับนี่เป็นคำทำนายนะฮะเป็นคำโบราณเนาะพี่น้องเนาะบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะ เอาพี่น้องมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ราตรีสวัสดิ์ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ